มุมบนซ้าย ข้างบน เป็นรูปพุทธประวัติพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกัปปนวัตสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า องค์พระศาสดา นั่งใต้ต้นไม้ มีรูปลักษณ์ ขององค์ธรรมจักร ธรรมจักรก็กลมๆ รากฐานมาจาก1 ปี มี365 วันหมุน พอถึงปีนึงก็หมุนหมุนหมุนธรรมจักรองค์ศาสดาออกมาจากตรงนี้ เกิดแก่เจ็บตายทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทางชีวิต ทางประกอบกรรม ทางบรรลุธรรม ก็มาจากเนี่ย1 ปี365 วัน คือรากฐานที่องค์ศาสดาเอามา แสดงเป็นธรรมจักร ให้กับผู้สนใจในธรรม ในที่ตรงนั้นภาพนั้นก็แสดงถึงว่า พราหมณ์ทั้งห้าเป็นเจ้าวัคคีย์ทั้งห้าองค์ องค์ที่ได้บรรลุธรรมก่อนคืออัญญาสิวัตโพโกนทัญโยเนี่ย องค์ที่นั่งองค์เดียว อีก4 องค์นั้นบรรลุธรรม ต่อมาแรม5 ค่ำอีก5 วันก็บรรลุ เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลย บรรลุโสดาบันก็อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยบรรลุโสดาบันก่อน แล้วก็วัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ บรรลุธรรมเป็นโสดาบันพอวันที่5องค์พระศาสดาก็แสดงอนัตตลกนสูตรตัง บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันหมด ทั้ง5 องค์แล้วก็ทูลขอผสมบท เนี่ย301 ปีมี365 วัน แสดงอะไรมั่ง จะชี้ให้เห็น นับจากตัวสุดท้ายเลข5เลข6 56คือคุณของพระพุทธเจ้า คุณพุทธเจ้ามี56ในพุทธนามว่าอิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาพุทโธภควาตินี่56 องค์ คุณ6เป็นตัวกลาง3 6 5แยกเป็น3 2ตัว3ตัวแรกตั้งไว้3ตัวที่2บวก5เป็น8เอามาชิดเป็น38 38เป็นคุณพระธรรม พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรม คุณพระธรรม38ได้ในคุณนามของสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปไนโกปัจตังมิตโพบินยูหีตินี่แหละ คุณพระธรรม สังเกตดูไหม ชี้ให้เห็น คุณของพระพุทธเจ้า56บวกกันเท่ากับ11คุณของพระธรรม38บวกกันก็11เหมือนกับเลข11เป็นเลข รหัสลับ แล้วก็11อีก คุณของพระ วินัย พระวินัยสิกขาบทมีทั้งหมด227สิกขาบท2บวก2เท่ากับ4บวก7เท่ากับ11เท่ากับพุทธเจ้าแสดงพระธรรมและวินัย ตรงเลขตัวนี้ ใน365วัน56เท่ากับ11เป็นหลัก3กับ8ก็เท่า11 227บวกกันก็เท่ากับ11พระพุทธเจ้าแสดง ธรรมคือคุณของพระธรรม38และวินัยบัญญัติคือสิกขาบท227สิกขาบทเนี่ยจึงเกิดพระสงฆ์ พระคุณของพระสงฆ์14ก็5บวก6เท่ากับ11บวก3รัตนะ3ใช่ไหม คุณของพระสงฆ์14 11บวก3เท่ากับ14นะ1ปีมี365วันบรรจุ คุณพระพุทธเจ้า56ปรากฏคุณพระธรรม38ปรากฏสำเร็จ โดยองค์พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรม เกิด พระสงฆ์อรหันต์ คุณของพระสงฆ์ก็คือ14ในคุณนามว่าสุปฏิปันโน ตรงนี้14องค์ เป็นพระรัตนตรัย3ประการเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น นะว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าพระศาสดาเอกของโลกเพราะโลกเนี่ยกำหนดว่า ชีวิตเนี่ยหมุนเวียนไป1ปี365วันหรือ366วันเพิ่มเดือนกุมภาเป็น29วัน4ปีมีหนหนึ่ง เนี่ยคุณนามของตัวเลข365วันที่มีความพิเศษ ในทางพระพุทธศาสนาของชาวพุทธเราที่ควรรู้ มุมขวา ต่อลงมาตรงส่วนกลาง1ปีมี365วัน5บวก6เท่ากับ11 11แจกเป็น227ศีลของพระภิกษุ มี227สิกขาบท1ปีมี365วัน แปลงเป็น3เป็น1กับ2 5ลบ6เท่ากับ1และชัก5ลงมา เท่ากับ12กับ15คือเดือน12เพ็ญ15ค่ำ นะตรงนี้ นะ1กับ2เท่ากับ3 เท่ากับมาฆบูชาเดือน3เพ็ญ15ค่ำ1บวก5เท่ากับ6เท่ากับวิสาขบูชาเดือน6เพ็ญ15ค่ำนับจากหลัก1 2 1 5เท่ากับ4 5 6 7 8เดือน8อาสาฬหบูชา แล้วก็เดือน12ลอยกระทงทรงประทีป เพ็ญ15ค่ำเดือน12 12 13 14ก็สงกรานต์ สงกรานต์ทางด้าน ของธรรมเนียมประเพณีของคนไทยโบราณเรามา เนี่ย เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าตัวเลข300ใน1ปี365วันเนี่ย มีความสำคัญ ซ่อนอะไรลึกๆลับๆไปตรงนี้ซ่อนศีลของพระวินัย227มาจากตัวเลขที่เป็นรหัสลับคือเลข11คือพุทธคุณ56เป็นพระธรรมคุณ38เป็นทั้งวินัย แสดงภาพ อักษรภาพ เสมือนองค์พระศาสดาแสดงธรรมและวินัย3ก็เป็นรัตนะ3ครบองค์สังฆรัตนะก็5บวก6 11บวก3เท่ากับ14คุณของพระสงฆ์14ประการ ข้างขวา ต่อลงมา1ปีมี365วัน5บวก6เท่ากับ11 11แบ่งเป็น2 2 7คือ227สิกขาบทศีลของพระภิกษุมี227สิกขาบท ทีนี้มาดูเลข3เลข3แปลงเลข3เป็นเลข1เลข2 1คือบิดา2คือมารดา5ลบ6เท่ากับ1 1คืออาจารย์อาทิตย์คืออาจารย์ ชัก5ลงมา5คือครูหรืออุปัชฌาย์ เท่ากับกรรม12 15เท่ากับจรณะ15หรือเดือน12เพ็ญ15ค่ำ ต่อลงมาอีกข้างล่าง1ปีมี365วัน นะ365วัน เลข5เท่ากับศีล5ของฆราวาส5บวก3เท่ากับ8กำหนดว่าศีล อุโบสถ8ข้อของผู้ถือศีลอุโบสถ คืออุบาสกอุบาสิกาที่ถือศีล8 ศีล10มาจากไหนมาจาก ความหมายว่า56หรือ65ตัว65หรือตัว5ตัว10เนี่ยแหละ10เนี่ยกำหนดว่าเป็นศีลของ สามเณรและสามเณรี10ข้อ เป็นศีล10ทีนี้ภิกษุณีคือศีล311ข้อ ไม่ ได้เขียนเอาไว้ไม่ได้ลงตัวเลขแต่บอกให้ฟังว่า5บวก6เท่ากับ11แล้วก็ดึง3ขึ้นมา ก็อ่านว่า311 311ข้อเป็นศีลของพระภิกษุณี300สิกขาบท311สิกขาบท ภิกษุณีบวชเป็นสามเณรถือศีล10พออายุ18อีก2ปี จะ20เนี่ยอายุ18ก็ถือศีล6ข้อก็คือเลข6ตรงกลางนี่คือในศีล10ถือ6ข้ออย่างมั่นคงไม่ให้ขาด ไม่ให้หาย ถึง2ปีจึงเข้าบรรพชาเป็น อุปสมบทในคณะของภิกษุสงฆ์ ให้เป็นพระภิกษุณีสำเร็จจากคณะภิกษุสงฆ์แล้วจึง เข้าบวชกับอุปชาที่เป็นฝ่ายของ พระภิกษุณีสงฆ์ จึงสำเร็จเป็น นางภิกษุณี ผู้เจ้ากำหนดว่านางภิกษุณีจะมีอายุการพรรษาแก่ขนาดไหนก็แล้วตาม ก็ต้องเคารพพระภิกษุสงฆ์ แม้นบวชในวันเดียว เนี่ยเป็นกำหนดในทางพระวินัย ที่เกิดภิกษุณีขึ้นมา ในพระพุทธศาสนา ในสมัยพุทธกาลองค์พระศาสดาท่านบัญญัติไว้อย่างนี้ ศาสดาเอกของโลกพุทธศาสนาเอกของโลกเนี่ยมีที่มาเมื่อเป็นพันปี 2,000 3,000 ปีเนี่ย จากหลักของกาลเวลา วันเดือนปี ที่บัญญัติกันขึ้นมาใช่ไหม มหัศจรรย์พุทธศาสนาเรา เป็นกำลังใจ เป็นสิ่ง ที่โอ้ชาวพุทธเราหน้าปากปลื้มใจมาก พลังใจในการทำความดีงามเสียสละ ประกอบกุศลบุญเป็นนิจ จนกระทั่งสำเร็จที่สุดคือพระนิพพาน ธรรม เป็นที่สุดในหลักการขององค์พระศาสดา เจริญสุขเจริญพร มุมบนซ้าย ข้างบน